อ้าว แม่ตอนนี้แอบมานอนด้วย มานอนด้วยเหรอลูก รู้ว่าหม่าม้าจะกลับเมืองไทยแอบมานอนด้วย แอบมานอนด้วยเพิ่ง6 โมงเองลูก มา
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีจากประเทศเยอรมนีนะคะ ขณะนี้เวลา 4 โมงเย็นอีก 5 นาทีจะ 4 โมงนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เมืองไทยตอนนี้ก็ใกล้ 4 ทุ่มเนาะห่างกัน 6 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหน้าหนาวอยู่นะคะทุกคนหลังวันที่ 28 ไปหรือเริ่มวันที่ 28 ตอนตี 1นะคะ ก็จะเป็นปรับเปลี่ยนเวลาเป็นเวลาของหน้าร้อนค่ะ ก็จะห่างเยอรมันกับไทยชั่วโมงแค่ 5 ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ 6 ชั่วโมงแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะ อุ้มดีใจมากค่ะทุกคนค่ะ คือดีใจมากหลังจากที่อุ้มทรมานอดทนอดกลั้นมานานแบบเป็น 6-7 วันนะคะ ทุกคนหลังจากที่อุ้มซื้อตั๋วเครื่องบินไปค่ะเนาะเดี๋ยวอุ้มจะมาเล่าว่ามันเป็นยังไงทุกคนคือ ตอนนี้นะคะ อุ้มกำลังเดินเรื่องที่จะกลับเมืองไทยใช่ไหมคะ โดยการตอนแรกก็เช็คนะคะว่ามีสายการบินไหนบ้างเนาะที่บินช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาที่เราต้องการวันที่ที่เราต้องการมีสายการบินไหนบ้างเนาะคือเอาตรงนี้จริงๆ อุ้มโชคดีนะคะ ทุกคนค่ะคืออุ้มอยู่เยอรมันเนาะเยอรมันเนี่ยมันจะเป็นโซนในแถบแค่ประเทศไม่กี่ประเทศนะคะที่ตอนนี้นะคะมีการบินกลับประเทศไทยโดยการบินตรงนะคะ แล้วก็ได้กักตัวฟรีด้วยนะคะ นั่นก็คือมีสายการบินไทยกับลุฟทันซ่านะคะ ทุกคนคะทีนี้ อุ้มก็เลยมานั่งคิดนะคะ เพื่อนๆว่าเอ๊ะตกแล้วเราอุ้มจะซื้อตั๋วกับบริษัทไหนดีเนาะการบินไทยอุ้มไม่ได้บินมาหลายปีมาก แล้วเข้าไปดูแบบคอมเมนต์เข้าไปดูแบบวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนก็แบบเฮ้ยการบินไทยอ่ะดูแลไม่ดีเลยพนักงานไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วแบบเฮ้ยสองจิตสองใจตกลงแบบเฮ้ยอีหยังวะแบบจะตกลงฉันจะไปสายการบินไหนดีอะไรอย่างงี้ก็เลยมาดูลุฟทันซ่าลุฟทันซ่ามันก็โอเคอะนะแต่แบบอุ้มคิดว่าเฮ้ยไหนๆเข้าใจป่ะเพื่อนๆจะได้กักตัวฟรีใช่ไหมอุ้มขอบินกับสายการบินไทยอีกรอบละกันเนาะหลังจากที่ไม่ได้บินมาน่าจะ4 ปีแล้วทุกคนทีนี้นะคะ อุ้มก็โทรไปนะคะ จองตั๋วค่ะ โทรไปถามว่าวันไหนว่างเนาะที่สำคัญคืออย่างนี้นะทุกคน ถ้าเราโทรไปถามปุ๊บ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าว่าง ใช่ไหมคะกักตัวฟรีวันนี้ว่าง เขาจะส่งใบยืนยันการกักตัวฟรีมาให้เราเลยนะคะแล้วเราก็จะต้องทำการซื้อตั๋วให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ในการกักตัวฟรีนั้นๆนะคะทุกคน แล้วทีนี้นะคะเราจะทำยังไงเราก็แค่โทรไปสายการบินค่ะแล้วก็บอก confirm ไปว่าเราอยากบินวันนี้วันนี้นะคะแล้วเขาก็จะส่งอีเมลทุกอย่างมาให้เราเลยเนาะให้เรา จ่ายเงินอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นแบบเป็นอีเมลเป็น e-ticket มาเนาะ แล้วตอนอุ้มโทรไปอุ้มต้องพูดว่ายังไงเนาะก็คือ เขาเปิดบริการภาษาไทย9โมงถึงเที่ยงค่ะทุกคนค่ะอุ้มงงในการทำงานเร็วของพนักงานสายการบินไทยมากเลยคืออุ้มต้องยอมเลยนะคะว่า คือตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคนคือเมื่อก่อนเราคิดว่าเฮ้ยแบบช้าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่แล้วค่ะสายการบินบริการเร็วมากเลยอันนี้ไม่ได้ค่านายหน้าใดๆเลยอย่าออกคอมเมนต์อีกแล้วคืออุ้มโทรไป9โมง2นาทีนะคะอุ้มไม่แน่ใจว่าพนักงานแบบยังทาลิปสติกอยู่ไหมทุกคนอุ้มโทรไปนะคะ พี่เจ้าหน้าที่รับปุ๊บนะคะคุยกันรู้เรื่องวางสายค่ะจองวันนู้นวันนี้ใช่ไหมคะปุ๊บไม่ถึง5นาทีนะคะอีเมลมาหมดเลยค่ะว่าอุ้มวันนี้นะคะได้จองตั๋ววันนี้อย่างงู้นอย่างนี้ใบจองใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ย ก็มีบอกว่าให้เรารีบจ่ายเงินใช่ไหมเพื่อรักษาสิทธิ์อุ้มก็ทำการจ่ายวันนั้นเลยค่ะทุกคนคือวันนั้นอุ้มซื้อตั๋วแบบ ภายในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะคะก็มีการส่งแบบว่า เป็นไฟล์มาให้อุ้มใช่ไหมคะเพื่อที่ว่าอุ้มจะได้ไป กรอกข้อมูลเพื่อขอใบ COE ต่อไปเนาะทีนี้เพื่อนๆก็ถามว่า แล้ว COE มันคืออะไรมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะมันเรียกภาษาอังกฤษว่า Certificate of Entry นะคะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะเพื่อนๆนะมันก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้นะคะแต่ทุกคนเชื่อไหมว่ากว่าอุ้มจะได้ใบไอ้นี่มานะทุกคนลุ้นยิ่งกว่าลุ้นหวยเยอรมันอีกค่ะทุกคนค่ะคือ อุ้มส่งกรอกเอกสารไปคือเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะของสถานทูตเนาะของอุ้มส่งไปที่กงสุลที่มิวนิกใช่ไหมเพราะอุ้มขึ้นอยู่กับมิวนิกเนาะ ทีนี้ทุกคนคือเจ้าหน้าที่เขาเปิดไฟล์ที่อุ้มส่งไปไม่ได้อุ้มส่งไปปุ๊บมันก็จะตอบอัตโนมัติกลับมาใช่ไหมคะว่าเราอนุมัติเนาะมันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้
นี่ค่ะทุกคนมันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้นะคะ
พอหลังจากนั้นประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงอีเมลก็จะแจ้งมาว่าเราไม่อนุมัติใช่ไหม
บางทีเซิร์ฟเวอร์มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้จากเพื่อนๆ กรอกข้อมูลตรวจสอบข้อมูล เสร็จแล้วนะคะไม่ผ่านอีกแล้วค่ะอุ้มก็จะได้รับอีเมลอย่างนี้มานะคะจากสถานทูต8อีเมลด้วยกันค่ะไม่รวมที่โทรมาตามนะคะ
เป็นอยู่อย่างนี้ 6 วันนะทุกคนคิดดูยิ่งกว่าลุ้นหวยไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ ขอบอกอ่ะทีเนี้ยสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ กงสุลน่ะเชื่อไหมว่าตอบอีเมลเร็วมาก แล้วก็แบบเอาใจใส่ดูแลอะเพื่อนๆเข้าใจไหมคือแบบ เจ้าหน้าที่นางคงจะข้องใจว่าอีนี่ทำไมมันปึกขนาดนี้ทำไม มันส่งแค่ไฟล์แค่นี้มามันส่งมาไม่ได้ประมาณนี้ใช่ไหมคือแบบ คุณเชื่อไหมดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเป็นคนแบบ พิเศษเลยค่ะทุกคนค่ะคือ ส่งอีเมลมาไม่พอนะคะ โทรมาตาม 4 ครั้งค่ะทุกคนคือแบบอุ้มอยู่เยอรมันมา 14จะ15 ปีทุกคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสถานทูตเลยนะ แต่ไอ้6วันเนี่ยคุณเชื่อไหมสถานทูตโทรมานะคะ 4-5 ครั้งค่ะทุกคนอีเมลอ่ะเป็นเกือบ 20 อีเมลอะค่ะทุกคนค่ะคือโทรมาตามนะคะ แล้วก็ ขึ้นสีแดงมาเลยนะคะว่าคุณขาดตรงนู้นตรงนี้นะคะ คือเอกสารไม่พร้อมอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยคือแบบว่าแม่เจ้าอินหยังวะคือแบบทึ่งในการทำงานของระบบ ทั้ง ของกงสุลเองนะคะ แล้วก็ทาง การบินไทยเองคือโทรไปแบบถ้าแบบดังสองตืดแล้วคือไม่รับเราก็วางใช่ไหมเราก็เข้าใจเขาก็มีหน้าที่ของเขาอะนะเขาก็โทรกลับมาค่ะทุกคนแบบเขาใส่ใจดูแลแบบประชาชนตัวดำๆเหมือนเรามากเลยแบบเฮ้ยแบบรู้สึกตัวเองเป็นคนพิเศษมาเลยค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้อุ้มก็ได้ใบเอกสารต่างๆ ในการเดินทางมาแล้วใช่ไหมคะ พวกต่อแปดเนาะต่อแปดมันก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะอันนี้เขาก็ให้กรอกอะไรเนี่ยแหละค่ะรายละเอียดจิปาถะเนาะทีนี้อุ้มก็แบบว่า อุ้มต้องรอ Fit to fly นะคะทุกคนคือเดี๋ยวพรุ่งนี้อุ้มจะพาทุกคนไปหาหมอเพื่อไปขอ Fit to fly นะคะ ก็หาหมอที่เยอรมันต้องไปหาที่ไหนนะคะ ก็ ไปที่หมอประจำตัวประจำบ้านของเราเลยนะคะ รู้สึก <laughs> พูดถึงหมอประจำตัวนะรู้สึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยแบบอะไรเนี่ยแบบ หมอประจำตัวรู้สึกดีใช่ไหมคะ คือแบบที่เยอรมันทุกครอบครัวนะคะ เขาจะต้องมีแบบว่าหมอประจำบ้านนะคะ แล้วเขาก็จะรู้รายละเอียดหมดเลยนะทุกคนคะ รู้เลยว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่เป็นโรคจิต เป็นบ้า เป็นเมนไม่มาอะไรยังไง คือเขาจะรู้หมดทุกอย่างที่เป็นตัวของเราแล้วก็ครอบครัวของเราทุกคนเขาจะรู้หมดเลยนะคะ ทุกคนคะ พรุ่งนี้อุ้มจะพาทุกคนไปเนาะ เดี๋ยวอุ้มจะให้ทุกคนดู อันนี้คือ Fit to fly นะคะ ที่อุ้มต้องไปแบบ พรุ่งนี้อุ้มต้องเอาอันเนี้ยค่ะ ไปให้คุณหมอสแตมเปิลให้เนาะแบบ 72 ชั่วโมงก่อนบินนะทุกคนเนาะอันนี้ทุกคนก็คงจะรู้แล้วแหละ อันที่จริงอุ้มไม่จำเป็นต้องมาพูดเยอะมากมายหรอกเนาะ คือหากเราจะบินเราก็ไปแบบศึกษาหาข้อมูลอยู่แล้วนะคะเนาะ แล้วนะคะอุ้ม โดยจากการที่ว่า อุ้มต้องไปขึ้นแฟรงก์เฟิร์ตนะทุกคน เพราะว่าอุ้มคิดว่าที่บินจากที่อื่นอะไม่มีอะเนาะ มีแต่ที่แฟรงก์เฟิร์ต แล้วทีเนี้ยทุกคนค่ะ แฟนอุ้มก็ซื้อตั๋วนะคะ อันนี้คือตั๋วรถไฟนะคะทุกคน อ่ะ อุ้มก็จะต้องนั่งรถไฟนะคะ 3 ต่อโดยจากการขึ้นรถไฟหน้าบ้านอุ้มเนาะ คือหน้าบ้านอุ้มเดินไปประมาณไม่ถึง 10 นาที มันจะมีสถานีรถไฟเนาะ แล้วอุ้มก็จะต้องไปลงที่อูมค่ะทุกคน เมืองอูมคือห่างจากบ้านอุ้มประมาณ 40 กิโลเนาะ แล้วจากเมืองอูมนะคะทุกคนค่ะ อุ้มก็จะนั่งรถไฟไปต่อสตุตการ์ดเนาะ แล้วจากสตุตการ์ดอุ้มก็จะไปต่อถึงเมืองแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ โดยสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยค่ะทุกคน คือมันจะมีรถไฟผ่านแบบจอดหน้าไอ้นั่นเลยค่ะ คือมันไปถึงตึกของอะไรอะของ airport เลยทุกคนค่ะ อ่ะ เรียกไม่ถูก <laughs> นั่นแหละค่ะ อุ้มลืมค่ะทุกคน อุ้มซื้อตั๋วในราคา 490 ยูโรนะคะ เป็น one way ticket เนาะ ทีนี้ก็เราได้ 30 กิโลนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าถืออีก 7 เนาะ ส่วนมากกระเป๋าถือเขาก็ไม่ค่อยชั่งหรอกทุกคนเนาะ แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในกระเป๋าอุ้มมีอะไรบ้าง เพราะว่าอุ้มแพ็คของนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะ คือรอบนี้อุ้มจะต้องอยู่กักตัว 14 วัน เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า อุ้มคิดนานนานนานว่าจะซื้อตั๋วเดือนเมษาดีไหมยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่ายังไงซะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงการกักตัวอยู่แล้วเนาะว่ารัฐบาลไทยอ่ะยังมีข้อเสนออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุ้มซื้อตั๋วจัดการอะไรเรียบร้อยเสร็จนะคะ มีข่าวแว่วๆมาค่ะว่าจะกักตัวแค่ 10 วันนะคะ พอณตอนนี้นะคะ รัฐบาลไทยประกาศออกมาแล้วค่ะว่าหลังจากวันที่ 1 เมษาเป็นต้นไปนะคะ ใครที่ซื้อตั๋ววันที่ 1 เมษากักตัว 10 วัน อุ้มแบบว่าเฮ้ยอะไรวะแบบเฮ้ยต่อหน้าต่อตามากเลย แล้วอุ้มบิน 28 มีนาคือเป็นกรุ๊ปสุดท้ายที่จะได้กักตัว 14 วันนะทุกคน 14 วันนะคือเป็นกรุ๊ปสุดท้ายเพราะว่าบิน 28 แล้วก็จะไปบินอีก 2 วันเนี่ยเพื่อนๆก็คือจะแบบว่าก็ไปถึงนั่นวันที่ 1 คืออุ้มเป็นกลุ่มสุดท้ายของการกักตัว 14 วัน <laughs> อุ้มมาคิดเฮ้ยอะไรวะรู้งี้แบบแต่มาคิดอีกทีหนึ่งก็แบบเออช่างมันเถอะไหนๆก็แบบรัฐบาลจ่ายให้แล้วก็เราก็อยู่นอนตากแอร์อีกสัก 2 3 4 คืนก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเราไปพักผ่อนค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปดูกระเป๋ากันเลยค่ะเพื่อนๆว่าอุ้มมีอะไรบ้างไอ้นี่เพื่อนๆอุ้มไปดู รีวิวของคนก่อนๆน่ะที่เขาบินก่อนเราอะเนาะเขาก็บอกว่า ตรง ในสนามบินอะร้านมันจะปิดเกือบหมดเลยใช่ไหมทุกคนมีแค่ร้านแบบขายขนมปังเล็กๆน้อยๆใช่ไหม แล้วก็ส่วนบนเครื่องบินก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหมายถึงว่า เล่นเกมดูละครดูทีวีดูหนังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วดังนั้นอะอุ้มก็เลยนี่เลยค่ะ อุ้มพกไปค่ะทุกคนค่ะ อุ้มเนี่ยค่ะเป็น อันนี้คือหนังสือมันมีเยอะกว่านี้แต่ทุกคนแต่อุ้มคิดมันหิ้วไปมันก็หนักคือทุกอย่างในเนี้ยอุ้มอ่านจบหมดแล้วนะแต่อุ้มก็จะเอาไปอ่านอีกรอบเอาไปอ่านแก้เซ็งไปอะไรเงี้ยอุ้มคิดว่านะคะบนเครื่องที่ไม่มีความบันเทิงสำเริงใจอะไรแล้วเพราะว่ามันอุ้มคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะทุกคนแบบว่า ในเมื่อไม่มีผู้โดยสารบินใช่ไหมถ้าเกิดว่าสายการบินเขายังแบบ เปิดหนังเปิดละครให้เราดูอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันก็ต้องจ่ายลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะค่าเพลงค่าอะไรอย่างงี้ซึ่งอุ้มคิดว่า มันคงจะหนักหนามากอะค่ะจนแบบสายการบินก็คืออันไหนที่แบบว่าประหยัดได้ก็คือประหยัด ไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ แล้วก็มีเนี่ยค่ะทุกคนคือมันถูกมากอะมันถูกน้ำมันตับเปล่าไม่เข้าใจว่าทำไมที่เยอรมันถูก ก็มี เนี่ยค่ะมีพวกยานอนลงนอนหลับอะไรเงี้ยก็พกไปเนาะมีของจำเป็นเล็กๆน้อยๆค่ะติดไปอะไรเงี้ย มีขนมติดกระเป๋าไปอะไรเงี้ยค่ะทุกคน ทุกคนคะวันนี้นะคะอุ้มจะพาทุกคนมา เช็คสุขภาพเนาะ Fit to fly ก่อนที่จะบิน 72 ชั่วโมงค่ะทุกคน อุ้มมาถึง ตึกหมอนะคะหมอประจำครอบครัวนะทุกคนค่ะที่เยอรมันอย่างที่อุ้มบอกก็คือเขาจะมีหมอประจำครอบครัวค่ะทุกคนค่ะรู้สึกดีมากเลยใช่ไหมคะ อันดับแรกก็นี่เลยค่ะ เราก็จะต้องเตรียมหน้ากากอนามัยไปด้วยเนาะ เฮ้ย โอเคค่ะไปกัน ไป ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ทุกคนคะอุ้มไปเอา Fit to Fly มาแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องติดพาสปอร์ตมาด้วยนะคะ เวลามาเอาอะ เราก็ต้องติดพาสปอร์ตของเรามาเอาด้วย แล้วหน้าตาไอ้ Fit to Fly มันก็จะเป็นประมาณนี้ เขาไม่ได้ตรวจอะไรเลยนะทุกคน เขาก็แค่แบบ เราแค่บอกว่าเราจะบินอะไรอย่างเงี้ยแล้วไทยแอร์ ให้คุณหมอสแตมเปิลให้เขาก็ให้นะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แน่ เอกสารพร้อมแล้วนะคะทุกคน เราไปจัดการกระเป๋าของเราให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกันเลยจ้า เสียค่าบริการ 20 บาทนะทุกคน 20 ยูโร ร้านหมออุ้มเอา 20 ยูโรนะ ถ้าที่สนามบินอะ ที่สนามบินเขาเสีย 80 ยูโรนะ แต่เราประหยัดเรางก โอเคค่ะ กลับบ้านกัน ไปจัดกระเป๋ากันต่อเลยค่ะ
ไม่อะลูก ไม่อยากให้หมาม่ากลับไทยเหรอกะ อยากให้หมาม่ากลับไทยเหรอลูก อยากให้หมาม่ากลับไทยเหรอ โอ้ยกระโดดใบต่อแปดจ้ะทุกคนจ้ะ กระเป๋าเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยของกินก็มีนะจ๊ะ มองอะไรอ่ะ อ้าว ไปไหนแล้ว